ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ตรีโกณมิติตอนที่ 18 ช่องร้อยเรียงคณิตศาสตร์
สวัสดีครับ คราวที่แล้วเราพูดกันถึงกราฟของ tan x แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็น tan 2x ขึ้นมา เราจะทำมันอย่างไร วันนี้เรามาดูความหมายเบื้องต้นของ tan 2x กันก่อน อย่างแรกก็คือความหมายตามนิยามของ tan ซึ่งก็หมายถึงฟังก์ชัน sin หารด้วยฟังก์ชัน cos เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน tan ของ 2x ก็คือการหารกันของ sin 2x กับ cos 2x นั่นเองนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ x เหมือนเดิมแบบคราวที่แล้วนะครับถ้าเป็น tan ของอะไรก็หมายถึง sin ของอันนั้นหารด้วย cos ของอันนั้นนั่นเองนะครับ ก็คือลักษณะของการหารของฟังก์ชันนะฮะคุณอาจจะเห็น tan ของ 2x เนี่ยในรูปของเอกลักษณ์ทางตรีโกณมิติ ก็คือเท่ากับ2 tan x หารด้วย1ลบ tan x กำลัง2นะครับ ซึ่งเราคงจะไปถึงเนื้อหาตรงนั้นในเร็ววันนี้นะครับ ที่จริงทั้งคู่ก็คือ tan 2x เหมือนกันทุกประการนะครับ เพียงแต่ว่าอันหนึ่งเนี่ยมันเป็นความหมายในแบบของนิยาม ซึ่งมันยังอยู่ในรูปของ 2x เหมือนกัน แต่อีกอันหนึ่งเราจะพบว่า tan ของ 2x เนี่ยมันจะไปเท่ากับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งมีรูปร่างเป็น tan x เห็นไหมครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปรู้จักตรงนั้นเนี่ยผมก็เลยจะพาเรามารู้จักกับ tan 2x ในแบบของนิยามก่อนว่าถ้าเราอยากจะทำ tan 2x อยากจะรู้กราฟของมันว่าเป็นยังไง อยากจะเห็นรูปร่างของ tan 2x ในระนาบ xy ว่าเป็นยังไง เราก็ทำมันได้เหมือนเดิมทุกประการนะครับ เพียงแต่ว่าจุดเริ่มต้น เราก็ต้องไปเลียนแบบกระบวนการเดิมที่เราเคยทำนั่นเองนะครับ ในการพลอตกราฟของ tan x เรามีวัตถุดิบอยู่ 2 ชนิด ก็คือกราฟของ sin x กับกราฟของ cos x ที่อยู่บนระนาบเดียวกันนะครับ ดังนั้นสำหรับ tan 2x ก็จะคล้ายๆกัน ก็คือเราก็ต้อง เอากราฟของ sin 2x กับ cos 2x ที่อยู่บนระนาบเดียวกันมาแล้วก็ จับความสูงมาหารกันใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เรามาถึงตอนที่ 18 ของตรีโกณมิติแล้ว แล้วก็ถ้าเราพูดถึงการพลอตกราฟของ sin x หรือว่า cos x เนี่ย เรากำลังย้อนกลับไปไกลพอสมควร ผมคิดว่าน่าจะเป็นตอนที่เป็น เรื่องเกี่ยวกับปฐมบทของ ฟังก์ชัน sin แล้วก็ฟังก์ชัน cosine นะครับ น่าจะเป็นในตอนที่ 3 นะฮะถ้าผมจำไม่ผิด ก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าพลาดนะครับ เพราะว่า คือ แม้ว่าตรีโกณมิติเนี่ยจะใช้เวลายาวนานมากในการรวบรวม เรื่องราวต่างๆเนี่ยแต่พอมันเสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นเนื้อหาที่เราได้เรียนหนังสือกันทุกวันนี้นะครับ ตามหนังสือเนี่ย มันก็มีวิธีที่ ย้อน เรื่องราวอธิบาย ว่าที่มาของแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเป็นยังไงตั้งแต่ เรเดียนตั้งแต่การใช้วงกลมรัศมี1หน่วยมาสร้างเป็น จุดต่างๆของกราฟไซน์แล้วกราฟคอสในระนาบนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ผมอยากให้ หลายคนที่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ขอให้กลับไปค้นหาดู น่าจะอยู่ในตอนที่ 3 นะฮะ โอเค sin 2x ต่างจาก sin x ยังไง เราก็เคยพูดถึงแล้วนะครับ ก็คือ sin 2x เนี่ยคล้ายๆกับ sin x เพียงแต่ว่า คาบมัน ต่างกัน คงยังพอจำกันได้นะครับว่า ถ้าเราอยากรู้คาบของ sin 2x เนี่ย เราก็ขอให้มอง 2 ให้อยู่ในรูปของ 2 พายส่วน t นะครับ ดังนั้นเราก็จะพบว่า t ก็คือคาบก็จะเท่ากับ พายนั่นเอง และก็แน่นอนว่าทั้ง sin 2x และ cos 2x ก็จะมี คาบเท่ากับพาย ซึ่ง เราก็จะเลือกพาย มาเป็น sub interval เริ่มต้นใช่ไหมครับ ในการพลอตกราฟของ tan 2x นั่นเองนะครับ ทุกอย่างมันเหมือนเดิมเลยเห็นไหมครับ ผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย ผมแค่ edit เฉพาะตัวเลขที่มันเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง คุณจะเห็นได้ว่ากราฟของ sin x กับ cos x เคยผูกพันกันยังไง เคยมีความสัมพันธ์กันยังไง sin 2x กับ cos 2x มันก็ยังคงเป็นแบบนั้นนะครับ สิ่งที่มันมีความสัมพันธ์กันก็คือความสัมพันธ์แบบนี้ไงครับ เดิมทีกำลังสองของ sin x บวกกำลังสองของ cos x เท่ากับ 1 ตอนนี้กำลังสองของ sin 2x บวกกำลังสองของ cos 2x ก็ยังเท่ากับ 1 อยู่นะครับ เป็นความสัมพันธ์ชนิดเดิม เดี๋ยวผมจะมีคำอธิบายให้ในตอนหลังนะครับ จากจุดเริ่มที่ sub interval ที่เท่ากับ pi เนี่ย เราก็เริ่มทำแบบคราวที่แล้วนะครับ ก็คือในข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 ข้อ 6 รวมถึงข้อ 7 ด้วยนะครับคุณอาจจะพลอตในบางจุดเพิ่มเติม โดยที่คุณกำหนดความสูงของไซน์เอาหาค่า cos ออกมา แล้วก็จับมาหารกันเพิ่มเข้าไปก็ได้ ก็เหมือนคราวที่แล้วที่เราทำกันนะครับ ก็จะได้เป็นกราฟที่ใกล้เคียงออกมา อย่างไรก็ตามผมก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าในฟังก์ชันประเภทนี้เราไม่สามารถเขียนกราฟที่ละเอียดได้โดยปราศจากเครื่องมือช่วยในการเขียนกราฟแน่นอนนะครับ ผมก็จะใช้ Microsoft Calculator พลอตกราฟออกมาให้ดูเลย แต่ผมจะพลอตออกมา 2 รูปนะครับ คือ tan x เดิมที่เราทำกันคราวที่แล้ว แล้วก็ tan 2x นะครับ ก็จะเป็นตามรูปนี้ ผมอยากให้คุณดูอย่างแรกเลยก็คือว่าระหว่าง tan x กับ tan 2x เนี่ย ส่วนเว้าส่วนโค้งทั้งหลายบนเส้นกราฟในหนึ่งคาบของมันเนี่ย มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับของเดิม เพียงแต่ tan 2x มันก็จะมีความแคบมากกว่าในแนวราบนะครับ เนื่องจากคาบมันเล็กลงนั่นเอง และการเรียงตัวของ sin 2x cos 2x tan 2x มันก็จะไปคล้ายๆกับ sin x cos x tan x นะครับ มันก็จะจับกลุ่มเรียงตัวกันแบบเดียวกัน คุณจะเห็นแนวเส้นกราฟที่คล้ายกัน ด้วยวิธีการที่เราพลอตกราฟตามนิยาม โดยที่เราไม่ได้ไป เริ่มต้นจาก x แต่เราใช้ความสูงของกราฟ ซึ่งเรามีกราฟ sin กับกราฟ cos เป็นตัวตั้งอยู่เนี่ยนะครับ ตั้งแต่ต้นมา 2-3 ตอนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็จะพบความสัมพันธ์เป็นคู่ๆนะครับ คู่แรกก็คือคู่ ระหว่าง sin กับ cosec ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็คือสิ่งที่ผมเรียกง่ายๆว่าการกลับเศษเป็นส่วนนั่นเองนะครับ นี่คือคู่แรก คู่ที่2ก็คือ คล้ายๆกันแต่เป็นระหว่าง cos กับ sec นะครับ ซึ่งก็เป็นการกลับเศษเป็นส่วนเหมือนกัน นะครับ คู่ถัดมานะครับ อันนี้เป็นไม่ใช่คู่แล้วครับ เป็น3เลยนะครับ ก็คือ ระหว่าง sin กับ cos เนี่ย มันถูกเอาไปสร้าง tan ด้วยการเอา sin ตั้งแล้วก็หารด้วย cos นะครับ ก็ได้ tan ออกมานะครับ ในขณะที่ ถ้าเอา cos ตั้งแล้วก็หารด้วย sin มันก็จะได้ cos ออกมานะครับ ซึ่งคุณจะเห็นได้ว่าโดยตามนิยามของมันเนี่ย มันเป็นนิยามเชิงพิชคณิตใช่ไหมครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าระหว่าง sin กับ cos ก็ไม่ใช่เป็นฟังก์ชันที่ ไม่มีความสัมพันธ์กันเสียเลย กำลังสองของ sin บวกกำลังสองของ cos เท่ากับ 1 อันเนี้ยเป็นความจริงเสมอ นะครับ เป็นความจริงเสมอ เป็นความสัมพันธ์ที่มาก่อน อันอื่นด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วเจอกันคราวหน้า สวัสดีครับ